ค่ะจะเป็นขั้นตอนการล้างเนื้อปลานะคะ ในการนำเนื้อปลาที่เราบดได้นะคะ นำไปล้างในน้ำเย็นนะคะ โดยการล้างผ่านน้ำ3น้ำค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ นำเนื้อปลานะคะ มาใส่ในผ้าขาวบางค่ะ ก็ทำการล้างนะคะ
อันนี้น้ำที่ใส่น้ำแข็งแล้ว
โดยน้ำที่ใช้ล้างเนื้อปลานะคะ จะเป็นน้ำเย็นจัดค่ะ เพื่อคงสภาพ เนื้อปลาไว้นะคะ ให้เนื้อปลามีความสด
และบีบนานเท่าไหร่อ่ะ บีบนานไหมคะ
บีบไม่นานค่ะ อันนี้เป็นการล้างคาวนะคะ ให้มันโดนน้ำให้ทั่วก่อนค่ะ
น้ำหนึ่งเสร็จแล้ว
แล้วก็จะทำการบีบน้ำให้น้ำสะเด็ดนะคะ ต่อไปก็ ไปน้ำที่2เลยค่ะ หลังจากล้างไป3น้ำแล้วก็
ทีนี้
แล้วก็ตัด ให้หมด
มาดูเนื้อปลาที่ล้างเสร็จแล้ว
นี่นะคะหลังจากล้างไป3น้ำแล้วนะคะ เนื้อปลาที่ได้จะขาวแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เราจะนำเนื้อปลานี้นะคะ ไปทำลูกชิ้นต่อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับกลุ่มแปรรูปค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันคะพี่เล็ก
วันนี้เราจะทำลูกชิ้น ปลานิลไบโอฟลอคค่ะ
ปลานิลแบบนี้เลยค่ะ ลูกชิ้นแบบลูกเล็กแบบน่ารับประทานมากเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
เรารับรองถึงความสะอาด
และ
สดและปลอดภัย
ค่ะ แล้วเนื้อปลาเนื้อลูกชิ้นปลาของเรานะคะ ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะคะ งั้นเราเริ่มกันเลยไหมคะพี่เล็ก
โอเคค่ะ เริ่มกันเลย
ต่อไปนะคะเราจะพาไปดูกับส่วนผสมในการทำนะคะ ส่วนผสมก็จะมีอย่างนี้นะคะ ส่วนผสมหลักของเราก็คือจะเป็นเนื้อปลาบดนะคะ เนื้อปลาบดนี้คือปลานิลที่เลี้ยงจากระบบไบโอฟลอคค่ะ สังเกตไหมคะว่าเนื้อจะเป็นสีขาวสีขาวมากนะคะ สีขาวนะคะเกิดจากที่เรานำเนื้อปลาที่ได้นะคะบดแล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำเย็น3น้ำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแป้งข้าวโพดค่ะพริกไทยดำบวกพริกไทยขาวป่นนะคะ 40 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 10 กรัมค่ะ รากผักชีผสมกับกระเทียมนะคะ กระเทียมใช้อัตราส่วน 25 กรัมค่ะ รากผักชี 12 กรัมนะคะ เกลือค่ะ ส่วนนี้จะเป็นผงฟูนะคะ แล้วก็จะใส่ น้ำเย็นนะคะ ในระหว่างการปั่นค่ะ ส่วนผสมก็มีเท่านี้ค่ะ
ทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะนำ เนื้อปลานะคะ
อันนี้ใส่ทีเดียวพร้อมกันหมดไหม
เนื้อปลานะคะเราจะใส่พร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ
เนื้อปลานี่ยังแข็งอยู่เลย เนื้อปลาแช่เย็น
ใช่ค่ะเนื้อปลานะคะเราเอาไปแช่ฟรีซนะคะให้มันเซ็ตตัวนะคะ เป็นน้ำแข็งนิดนึงแต่ไม่ต้องแข็งมากนะคะว่ามันจะปั่นไม่ได้ ก็จะทำการปั่นเนื้อปลาบดค่ะ
ดูจนกว่าเนื้อมันจะละลาย
ใช่ค่ะดูจนกว่าเนื้อมันจะเป็นเนื้อเนียนนะคะ แล้วก็ ใส่ทีละครึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำเข้าไปนะคะเพื่อเป็นตัวช่วยค่ะ
น้ำก็เป็นน้ำเย็น
ใช่ค่ะเอาน้ำเย็นจัดเลยนะคะ
เพื่อไม่ให้มันข้นเกินไป
แล้วก็เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันง่ายด้วยค่ะ ใส่แป้งไปที่เหลือนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะพี่เล็กเราสามารถใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ ไข่ป่นนะคะ
เกลือ
เกลือค่ะ รากผักชีกับกระเทียมสับนะคะ
เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมา
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ระหว่างใส่ส่วนผสมก็เติมน้ำเข้าไปด้วยนะคะ
ก็เริ่มหนืดละ
แล้วก็เป็นผงฟูนะคะ
ก็ใช้เวลาในการปั่นอีกสัก5 นาที10 นาที เพื่อให้มันเข้ากันดี เนี่ยไม่ต้องใส่น้ำแล้ว
ถ้าเนื้อขนาดนี้ก็ ให้เนื้อได้ประมาณนี้นะคะเราก็ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มแล้วค่ะ
ปั่นอีกหน่อย
ค่ะ ปั่นเพิ่มอีกนิดสักพักนะคะ เพื่อให้ส่วนผสม
เข้ากันได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นขั้นตอนของการ ปั่นให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ
แต่ตอนนี้เราไม่ต้องใส่อะไรละ
ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว
เราแค่ ขาว
ได้ที่ยังคะพี่เล็กเนื้อเลย
เออไหนลองเปิดดูดิ
ลองเปิดดูสิคะ
หอม แต่ว่ามันโอเคนะ ได้แล้วล่ะ เนี่ย ง่ายต่อการปั้นอยู่ หลังจากนี้ก็คือเราไปแช่ เย็นก่อนสัก1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก่อนค่ะก็แช่ในช่องฟรีซให้มันเย็นให้มันเซ็ตตัว ให้ทุกอย่างมันเข้ากัน
นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้
ค่ะ แล้วเราพอเอาไปแช่เย็น1
แล้วเหลว
ชั่วโมง หลังจากนั้นเราถึงจะเอามา ปั้นแล้วก็ต้มน้ำร้อนที่น้ำร้อนที่
ต้ม น้ำไม่เดือด
ให้ เดือดก่อน แล้วก็พอเดือดเสร็จแล้วก็ผ่อนลงให้น้ำแบบนิ่ง แล้วค่อย ปั้นลง พอมันสุกมันก็พอมันนิ่งมันก็จะฟูขึ้นมาเอง ถึงขั้นตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้เราเอาตัวนี้ไปแช่เย็นก่อน อีก1 ชั่วโมงเรามาเจอกันค่ะ หลังจากที่เราแช่เย็นครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำมาเพื่อที่จะปั้นขึ้นรูปเป็นก้อน ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็ ใส่ลงไปในน้ำเดือด ค่ะน้ำที่เดือดจะจัดแล้วผ่อนความแรงของไฟ ให้นิ่ง จนกว่า ลูกชิ้นจะฟูขึ้นมาก็คือลูกชิ้นสุกละ ทีนี้ก็พร้อมเอาไปประกอบอาหาร เอาไปปิ้ง ย่าง เอาไปนึ่ง เอาไปทำยำ เอาไปทำก๋วยเตี๋ยว นี่ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อย โอเค ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็อุดหนุนลูกชิ้นของเราด้วยนะคะ กลุ่ม6ค่ะ แปรรูปค่ะ